เคยลองดูก็ได้อันนี้เป็นเคสของคนโบราณ ให้ขอขมากรรมกลางแจ้ง ให้ขอขมากรรมกลางแจ้งจุดธูปสามสิบเอ็ดดอก ตั้งนะโมสามจบระลึกถึงคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ให้มั่นคง แล้วบอกชื่อนามสกุลตัวเอง บ้านเลขที่ตัวเอง ว่าตัวเองอยู่ที่ไหนที่ไหนที่ไหนบ้านเลขที่ซอยยังบอกเพื่อนในสัตว์เจตเลย ถ้าใครท่องสักเคได้ก็ให้ท่องเจ็ดครั้ง เอาฟังเด้อ ฟัง จำไปพร้อม ให้จำนำ ให้ตั้งนะโมก่อนสามจบให้เออจุดธูปก่อนสามสิบเอ็ดดอกตั้งนะโมสามจบ ระลึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดา ถ้าใครมีถ้าใครท่องสักเคได้ก็ท่องท่องไม่ได้ก็จิตที่มั่นคงกันละอัญเชิญซะ ข้าพเจ้านายกนายขอเกิดวันนั้นวันนี้อยู่ที่บ้านเลขที่นั้นบ้านเลขที่นี้ ซอยนั้นซอยนี้วันนี้ข้าพเจ้า จะขอขมากรรม ต่อท่านทั้งหลาย กรรมที่ข้าพเจ้าเคย ทำมาแต่ชาติปางไหนด้วยรู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดี เป็นอเนกชาติที่ข้าพเจ้าทำมา ที่ล่วงเกินท่านทั้งหลายไปแล้ววันนี้ข้าพเจ้า ขอขอขมาซะ ขออาโหสิกรรมซึ่งกันและกันซะเปิดทางชีวิตให้กับข้าพเจ้าซะ เพื่อให้ข้าพเจ้า ได้ไปทำบุญกุศล เพื่อข้าพเจ้า จะได้มีเงินมีทองใช้ในมีความสุขในความเป็นมนุษย์ของข้าพเจ้า วันแรกก็จูบธูปเสียบตุ๊บหลด ลองเบิ้งบัดนี้ มาตั้งใจทำมาหากินเบิ้งบัดนี้ ชีวิตจะดีขึ้นบ่ใส่ของเราจะได้ผลบ่เฮ็ดต้องเบิ้ง ขันยังเฮ็ดแล้วแล้วมันยังไม่ดีอยู่แสดงว่าพวกท่านต้องมีกรรมต่อมารดาหรือบิดา ถ้าใครมีพ่อแม่อยู่บัดนี้ ถามมันเฮ็ดเพิ่งแบบที่แรกแล้วยังบ่ได้ผล ยังบ่ท่านดีขึ้นอยู่ มี
ทำไมคนบูชาไปแล้วถึงไม่เห็นผล แล้วทำไมบางคนบูชาไปแล้วเห็นผล มันอยู่ที่อะไรอาจารย์
วิบากกรรม ช่วงดวงการกระทำศรัทธาเวลาจุดประสงค์อู้มาหลายอย่างแล้ว อันนี้เป็นเรื่องอจินไตยถามว่าของพวกนี้ เจ้าสอนของพวกนี้ไม่พาคนพ้นทุกข์ได้อันนี้พูดจริงๆเลยของเหล่านี้ไม่พาใครพ้นทุกข์ได้ไม่ใช่สิ่งที่พระพุทธเจ้าสอน แต่ของพวกนี้ช่วยคุณได้เรื่องบางเรื่องบางครั้งบางคราวหรืออาจจะช่วยคนที่มีดวงสัมพันธ์กับครูบาอาจารย์ให้สว่างไสวไปก็เยอะถ้ามันไม่มีขนาดนั้นโบราณเขาคงไม่สร้างวิชามัน แต่ถามว่ามันจะเห็นผลทุกคนไหม คุณไปหาหมอหมอรักษาคนหายหมดทุกคนไหม ก็ยังไม่ได้ทุกคนของพวกนี้ก็เหมือนกันคุณจะเอาอะไรแน่นอนไม่ได้คุณควรเอาชีวิตคุณแน่นอนที่สุด ถ้าคุณมาบูชาของไปแล้วไม่ได้ผลน้อมยังมาโทษอีก ชีวิตคุณติดลบแน่นอนเพราะคุณไม่เข้าใจชีวิตคืออะไร